เปิดตำนานเดอรินคูยู สุดยอดเมืองใต้ดินตุรกี สร้างได้อย่างไรในยุคโบราณ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะพาทุกท่านดำดิ่งสู่ความลี้ลับ ใต้ผืนดินตุรกี ไปสำรวจหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่น่าทึ่งที่สุดของโลก นั่นคือเมืองใต้ดินเดอรินคูยู มหานครใต้พิภพที่ขุดเจาะลึกลงไปถึง 85 เมตร ซ่อนตัวอยู่ภายใต้ภูมิประเทศอันแห้งแล้งของแคว้นคัปปาโดเกีย เมืองที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ความเชื่อ และปริศนาที่ยังรอการไข เดอรินคูยูไม่ใช่แค่ถ้ำหรืออุโมงค์ธรรมดา แต่เป็นเมืองใต้ดินที่สมบูรณ์แบบ มีทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต ทั้งห้องพักอาศัย โรงเรียน โบสถ์ คอกสัตว์ โรงเก็บไวน์ บ่อนน้ำ และแม้แต่ระบบระบายอากาศที่ซับซ้อน เมืองที่สามารถรองรับผู้คนได้มากถึง 20,000 คน และยังคงเป็นปริศนาว่า ใครเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา สร้างขึ้นเมื่อไหร่ และสร้างขึ้นเพื่ออะไร ร่วมเดินทางไปกับเราเพื่อไขปริศนาเหล่านี้ไปพร้อมๆกัน คัปปาโดเกีย ดินแดนแห่งหินรูปทรงประหลาด และบอลลูนหลากสี เป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของภูมิประเทศที่สวยงามราวกับภาพวาด แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ใต้ดินกลับน่าทึ่งยิ่งกว่า ภูมิภาคนี้เต็มไปด้วยเมืองใต้ดินมากมาย แต่เดอรินคูยูเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดและลึกที่สุดเท่าที่เคยค้นพบ เมืองนี้ถูกค้นพบโดยบังเอิญในปี 1969 เมื่อชายคนหนึ่งกำลังปรับปรุงบ้านของเขา และบังเอิญทุบกำแพงเข้าไปเจอกับห้องลับห้องหนึ่ง เมื่อสำรวจลึกลงไป เขาก็พบกับเครือข่ายอุโมงค์และห้องต่างๆ ที่เชื่อมต่อกันอย่างสลับซับซ้อนนำไปสู่การค้นพบเมืองใต้ดินเดอรินคูยูในที่สุด ชื่อเดอรินคูยูมีความหมายว่าบ่อนน้ำลึกในภาษาตุรกี ซึ่งบ่งบอกถึงความสำคัญของแหล่งน้ำในเมืองใต้ดินแห่งนี้ การมีน้ำเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับการดำรงชีวิต และเดอรินคูยูมีบ่อนน้ำหลายแห่งที่เชื่อมต่อกับแหล่งน้ำใต้ดินทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ในเมืองสามารถอยู่รอดได้เป็นเวลานาน ประวัติความเป็นมาของเดอรินคูยูยังคงเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ นักโบราณคดีส่วนใหญ่เชื่อว่าเมืองนี้ถูกสร้างขึ้นโดยชาวฟรีเจียนในช่วง 8 ศตวรรษก่อนคริสตกาล พวกเขาเป็นชนเผ่าอินโดยูโรเปียนที่เคยอาศัยอยู่ในบริเวณนี้ และเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของทักษะการขุดเจาะหิน อย่างไรก็ตาม บางทฤษฎีก็เสนอว่าอาจมีชนเผ่าอื่นก่อนหน้าชาวฟรีเจียนที่เริ่มสร้างเมืองนี้ และชาวฟรีเจียนเป็นเพียงผู้ขยายและปรับปรุงให้ดีขึ้น เมืองเดอรินคูยูถูกใช้เป็นที่หลบภัยในช่วงสงครามและการรุกรานต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามศาสนาในยุคไบแซนไทน์เมื่อชาวคริสเตียนต้องหลบหนีจากการกดขี่ทางศาสนา เมืองใต้ดินแห่งนี้เป็นเหมือนป้อมปราการที่แข็งแกร่ง สามารถปกป้องผู้คนจากภายนอกได้เป็นเวลานานหลายเดือน เมื่อเราเดินลงไปในเมืองใต้ดิน สิ่งแรกที่เราสัมผัสได้คือความเย็นและความเงียบสงบ อุณหภูมิภายในเมืองจะคงที่ตลอดทั้งปีประมาณ 13 องศาเซลเซียส ไม่ว่าข้างนอกอากาศจะร้อนหรือหนาวเพียงใด การออกแบบเมืองนั้นชาญฉลาดมาก ช่องระบายอากาศที่กระจายอยู่ทั่วเมือง ช่วยให้อากาศถ่ายเทได้สะดวกทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ข้างในไม่รู้สึกอึดอัด เมืองเดอรินคูยูมีทั้งหมด 8 ชั้นที่เปิดให้เข้าชม แต่คาดว่าอาจมีชั้นที่ลึกลงไปอีกที่ยังไม่ได้สำรวจ แต่ละชั้นมีหน้าที่แตกต่างกันไป ชั้นบนสุดเป็นที่อยู่อาศัยและคอกสัตว์ ชั้นล่างลงมาเป็นโรงเก็บไวน์โรงเรียนและโบสถ์ สิ่งที่น่าทึ่งคือ ทุกอย่างถูกสร้างขึ้นจากหินภูเขาไฟ ซึ่งเป็นวัสดุที่อ่อนนุ่มและง่ายต่อการขุดเจาะ แต่ก็แข็งแรงพอที่จะรองรับน้ำหนักของเมืองได้ ห้องพักอาศัยในเดอรินคูยูมีขนาดเล็กและเรียบง่าย แต่ก็มีทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต มีเตียงนอน เตาผิง และที่เก็บของ ผนังห้องถูกขุดเจาะเป็นช่องเล็กๆ เพื่อใช้เป็นชั้นวางของหรือที่เก็บโคมไฟ โรงเรียนในเดอรินคูยูเป็นที่ที่สำคัญมากสำหรับเด็กๆ ที่อาศัยอยู่ในเมืองใต้ดิน พวกเขาได้รับการสอนศาสนา ประวัติศาสตร์ และทักษะที่จำเป็นสำหรับการอยู่รอด โบสถ์ในเดอรินคูยูเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนา และขอพรให้ปลอดภัยจากอันตราย ระบบรักษาความปลอดภัยของเดอรินคูยูนั่นน่าทึ่งมาก ทางเข้าเมืองถูกซ่อนไว้อย่างดี และมีประตูหินขนาดใหญ่ที่สามารถปิดได้จากด้านหน้า ประตูหินเหล่านี้มีน้ำหนักหลายตัน และต้องใช้คนจำนวนมากในการเคลื่อนย้ายทำให้ผู้รุกรานไม่สามารถเข้ามาได้ง่าย นอกจากนี้ยังมีช่องระบายอากาศที่ทำหน้าที่เป็นช่องสังเกต ผู้ที่อยู่ในเมืองสามารถมองเห็นความเคลื่อนไหวภายนอกได้ โดยที่ผู้รุกรานไม่รู้ตัว การสร้างเมืองใต้ดินขนาดใหญ่อย่างเดอรินคูยูในยุคโบราณเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อมาก พวกเขาใช้เครื่องมืออะไรในการขุดเจาะหิน พวกเขากำจัดหินที่ขุดออกมาได้อย่างไร พวกเขาสร้างระบบระบายอากาศที่ซับซ้อนได้อย่างไร คำถามเหล่านี้ยังคงเป็นปริศนาที่นักโบราณคดีกำลังพยายามไข บางทฤษฎีเสนอว่าชาวฟรีเจียนอาจใช้เครื่องมือที่ทำจากทองแดงหรือเหล็กในการขุดเจาะหิน พวกเขาอาจใช้เทคนิคการจุดไฟเพื่อให้หินแตก และใช้คานงัดและรอกในการขนย้ายหินออกจากเมือง การสร้างระบบระบายอากาศอาจอาศัยหลักการของพาความร้อน อากาศร้อนจะลอยตัวขึ้นทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศภายในเมือง อย่างไรก็ตาม ทฤษฎีเหล่านี้ยังไม่สามารถอธิบายทุกอย่างได้ทั้งหมด ความซับซ้อนและความแม่นยำในการสร้างเมืองเดอรินคูยูนั้น เกินความสามารถของเครื่องมือและเทคโนโลยีในยุคนั้น บางคนเชื่อว่าอาจมีเทคโนโลยีหรือความรู้ที่หายไปจากประวัติศาสตร์ ที่ช่วยให้พวกเขาสร้างเมืองนี้ได้ นอกจากเดอรินคูยูแล้ว คัปปาโดเกียยังมีเมืองใต้ดินอื่น ๆ อีกมากมาย เช่น คายมาคลี คายมาคลี และออสโคนัก เมืองเหล่านี้มีขนาดเล็กกว่าเดอรินคูยู แต่ก็มีความน่าสนใจและมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เมืองใต้ดินเหล่านี้เป็นเหมือนเครือข่ายที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งอาจถูกใช้เป็นเส้นทางหลบหนี หรือเส้นทางการค้าในอดีต การสำรวจเมืองใต้ดินในคัปปาโดเกีย เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้นและน่าประทับใจ เป็นการเดินทางย้อนเวลากลับไปสู่ยุคโบราณ และสัมผัสกับความฉลาดและความอดทนของมนุษย์ เมืองใต้ดินเหล่านี้เป็นอนุสรณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถของมนุษย์ ในการปรับตัวและเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบาก ปัจจุบันเดอรินคูยูเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของตุรกี นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกเดินทางมาเยี่ยมชมเมืองใต้ดินแห่งนี้ เพื่อสัมผัสกับความลี้ลับและความยิ่งใหญ่ของมัน การเดินสำรวจเมืองใต้ดิน เป็นการผจญภัยที่น่าจดจำและเป็นโอกาสที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของภูมิภาคนี้ มุมมองของนักประวัติศาสตร์ และนักโบราณคดี เกี่ยวกับเดอรินคูยูมีความหลากหลาย บางคนมองว่าเมืองนี้เป็นเพียงที่หลบภัยชั่วคราวในช่วงสงครามและการรุกราน ในขณะที่บางคนเชื่อว่า เมืองนี้มีความสำคัญทางศาสนาและวัฒนธรรมมากกว่านั้น นักประวัติศาสตร์บางคนเสนอว่าเดอรินคูยูอาจถูกใช้เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้และความรู้ในช่วงเวลาที่ศาสนาคริสต์ถูกกดขี่ ชาวคริสเตียนอาจใช้เมืองใต้ดินแห่งนี้เป็นสถานที่ลับในการสอนและเรียนรู้ศาสนา นักโบราณคดีบางคนพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าอาจมีการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาในเมืองเดอรินคูยู มีห้องบางห้องที่ถูกตกแต่งด้วยสัญลักษณ์ทางศาสนา และมีหลุมฝังศพที่อาจใช้ในการฝังศพ นักบวชหรือบุคคลสำคัญทางศาสนา นอกจากมุมมองทางประวัติศาสตร์ และโบราณคดีแล้ว เดอรินคูยูยังความสำคัญทางวัฒนธรรม และจิตวิญญาณของชาวตุรกี เมืองใต้ดินแห่งนี้เป็นสัญลักษณ์ของความอดทน ความแข็งแกร่ง และความสามารถในการเอาชีวิตรอดของมนุษย์ ชาวตุรกีหลายคนเชื่อว่าเดอรินคูยูเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นแหล่งพลังงานที่สามารถช่วยให้พวกเขามีความสุขและความสำเร็จในชีวิต พวกเขามักจะมาเยี่ยวชมเมืองใต้ดินแห่งนี้ เพื่อขอพรและขอความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เดอรินคูยูยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิลปิน นักเขียน และผู้สร้างภาพยนตร์ เมืองใต้ดินแห่งนี้ปรากฏอยู่ในนวนิยาย ภาพยนตร์ และวิดีโอเกมหลายเรื่อง ซึ่งช่วยเผยแพร่เรื่องราว และความน่าทึ่งของเดอรินคูยูไปทั่วโลก ในปัจจุบัน การอนุรักษ์เดอรินคูยูเป็นสิ่งที่สำคัญมาก เมืองใต้ดินแห่งนี้มีความเปราะบาง และอาจได้รับความเสียหายจากนักท่องเที่ยว และภัยธรรมชาติ รัฐบาลตุรกีและองค์กรระหว่างประเทศกำลังทำงานร่วมกัน เพื่อปกป้องและอนุรักษ์เดอรินคูยูให้คงอยู่สืบไป การเยี่ยมชมเดอรินคูยูต้องทำด้วยความระมัดระวัง และเคารพต่อสถานที่ นักท่องเที่ยวควรปฏิบัติตามคำแนะนำของไกด์นำเที่ยว และไม่ควรสัมผัสหรือทำลายสิ่งของใด ๆ ในเมือง การค้นพบและศึกษาเดอรินคูยูยังคงดำเนินต่อไป นักโบราณคดีกำลังขุดค้นและสำรวจส่วนต่างๆ ของเมืองที่ยังไม่ได้สำรวจ และพยายามไขปริศนาที่ยังคงซ่อนอยู่ อาจเป็นไปได้ว่าในอนาคต เราจะได้เรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเดอรินคูยู และเข้าใจถึงความสำคัญของเมืองใต้ดินแห่งนี้ในประวัติศาสตร์ของมนุษย์ และนี่คือเรื่องราวของเดอรินคูยู เมืองใต้ดินที่น่าทึ่งที่สุดของโลก เมืองที่สร้างขึ้นในยุคโบราณ ด้วยความฉลาดและอดทนของมนุษย์ เมืองที่ยังคงเป็นปริศนาและแรงบันดาลใจให้กับผู้คนทั่วโลก เดอรินคูยูไม่ใช่แค่เมืองใต้ดิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของความสามารถของมนุษย์ ในการเอาชนะอุปสรรค และสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่ยิ่งใหญ่แม้ในสภาพแวดล้อมที่ยากลำบากที่สุด เมืองใต้ดินแห่งนี้เป็นอนุสรณ์ที่ยิ่งใหญ่ที่แสดงให้เห็นถึงความฉลาด ความอดทน และความมุ่งมั่นของมนุษย์ในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ที่คงอยู่ไปตลอดกาล การเดินทางสู่เดอรินคูยูเป็นการเดินทางสู่จิตวิญญาณของมนุษย์ เป็นการเดินทางที่ทำให้เราตระหนักถึงความสามารถและความยิ่งใหญ่ของมนุษย์ หวังว่าสารคดีเรื่องนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้รับความรู้และความเพลิดเพลิน และจุดประกายความสนใจในประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของโลก ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ